สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะนำพาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนิ้วล็อกมาเล่าให้ฟังนิ้วล็อกเป็นอย่างไรคนสงสัยกันมากเลยเดี๋ยววันนี้ไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับนิ้วล็อกเป็นโรคที่พบกันบ่อยมากเลยถือเป็นยอดที่ติดอันดับอันหนึ่งเลยนะครับซึ่งเราจะพบได้ว่าผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชาย
อืม
เรามักจะพบในคนอายุสักวัยกลางคนผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเกิดจากการที่ใช้งานของข้อมือของนิ้วหยิบจับต่างๆเต็มที่เลยผู้สุภาพสตรีจึงตกเป็นคนที่มักจะเป็นผู้ที่พบโรคนิ้วล็อกมากกว่าเพราะว่าทำงานประเภทงานจุกจิกในบ้านงานในครัวงานดูแลเสื้อผ้าต่างๆนะครับทำให้ต้องใช้นิ้วมากใช้บ่อยกว่าผู้ชายเยอะเลยผลตามมาคือเกิดการอักเสบขึ้นนิ้วล็อกเกิดจากเหตุใดความจริงแล้วตอบได้ง่ายครับเพราะว่าในนิ้วเราคนเราเนี่ยครับทั้งสิบนิ้วเนี่ยมันจะมีเส้นเอ็นอยู่
ครับ
ท่านผู้ฟังครับเอ็นเหล่านี้ครับหน้าที่ในการงอนิ้วเหยียดนิ้วนะครับมีเอ็นทั้งด้านในด้านฝั่งฝ่าฝ่ามือและด้านหลังมือ
อืม
คนละด้านกันหน้าที่คืองอนิ้วเข้ามาและเหยียดนิ้วออกไปนะครับแต่เอ็นนิ้วที่มีความสำคัญมากก็คือเอ็นนิ้วทางด้านฝ่ามือด้านฝ่ามือเนี่ยครับที่ใช้ในการงอนิ้วมันจะเป็นเส้นเอ็นบวกกับมีปลอกหุ้มเอ็น
อ๋อ
หุ้มอยู่รอบด้วย
เหมือนใส่เสื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
อ่า ใช่ครับใช่ครับถ้าเทียบตัวเราเป็นเส้นเอ็นเสื้อหมายถึงปลอกหุ้มเอ็น
อ๋อ
ที่มันหุ้มเส้นเอ็นอยู่
ครับ
เมื่อมีการใช้งานบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆเกิดการอักเสบของปลอกหุ้มเอ็นนะครับ
อ๋อ
ที่หุ้มอยู่รอบๆเอ็นเนี่ยนั่นก็จะเปรียบเสมือนกับมีการอักเสบเกิดขึ้นเป็นการอักเสบแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
มาอีกแล้วนะครับอักเสบเรื้อรังมาอีกแล้วนะครับ
อืมไม่ได้หนักหนาสาหัสไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อแต่ทำไปวันแล้ววันเล่าวันดีคืนดีเกิดเหตุนิ้วล็อกขึ้นมาเสียได้อันนี้ก็คืออีกหนึ่งอาการที่ช่วงนี้เรากำลังฮิตกันนะครับการอักเสบเรื้อรังนิ้วล็อกเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอักเสบเรื้อรังนั่นเอง
อืม อ่า ใช่ครับ ซึ่งก็รักษาหายได้เหมือนกับอักเสบเฉียบพลันที่เกิดทันทีทันใดนั่นเอง
ครับ
เพียงแต่ต้องการหาสาเหตุจึงมีความสำคัญเพราะว่าพอเป็นอักเสบเรื้อรังแล้วเนี่ยมันจะต้องมีสาเหตุซึ่งเป็นเหตุทางต้นน้ำอยู่
อืม
ถ้าเราตรวจหาเจอตรงนี้ได้ว่าเออเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราก็จะแก้กันตรงนั้นซะเหตุเบาๆเหล่านี้ก็จะหายไปเบาๆเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
นิ้วล็อกก็เช่นเดียวกันครับเมื่อมันเหตุมันเกิดเพราะว่า เสื้อเราที่ใส่หรือปลอกหุ้มเอ็นของนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ย มันถูกใช้งานเยอะมันก็เลยเสียดสีกันมาก ก็เลยอักเสบ อักเสบก็มีการบวมเบาๆอ่าก็จะมีการรัดตัวเข้ามา
ครับ
เสื้อจากไซส์ที่ใส่ปัจจุบันสมมติเราใส่ไซส์ L อยู่เสื้อไซส์
ครับ
L
อา ใส่สบายเลยไซซ์ L
อ่าพอเกิดอักเสบแบบช้าๆเป็นแล้วเป็นอีกทำงานมานานๆหลายๆปีใช้หยิบนู่นจับนี่ เส้นเอ็นคือปลอกหุ้มเอ็นเหล่านี้ครับเสื้อไซส์ L ก็จะเปลี่ยนเป็นไซส์ M เพราะมัน ย่อตัวเล็กลงเป็นไซส์ที่เล็กลง
มันหด <chuckles> มันหดนั่นเอง
อ่า ครับจากไซส์ L กลายเป็นไซส์ M จากไซส์ M แค่อักเสบเจ็บๆนิดๆหน่อยๆเราก็จะไม่หยุดงานเราก็หยิบนู่นทำนี่ต่อไป
ครับ
การอักเสบก็จะ ขยายต่อไปเป็นไซส์ S
โอ้ จากไซซ์ L เนี่ยตัวพอดีเราเลยใส่สบายมาก ค่อย ๆ อักเสบ ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป กลายเป็นไซซ์ M อักเสบต่อ อักเสบต่อ กลายเป็นไซซ์ S คราวนี้ก็ตึงเปรี๊ยะเลยสิครับ
รัด มันจะรัดตัวเส้นเอ็นเลยเหมือนเราใส่เสื้อไซส์ S แล้วเอาตัวขนาดผู้ชายเราเนี่ยไปใส่เสื้อไซส์ S มันใส่ไม่ได้หรอกครับมันก็แน่นเกินไป
ถ้ากอล์ฟใส่นี่พุงปลิ้นเลยนะครับ <laughs>
<laughs> อันนี้ครับคือเหตุทำให้เกิดการล็อก เพราะมันล็อกระหว่างปลอกหุ้มเอ็นที่อยู่รอบนอก กับตัวเนื้อเอ็นที่ต้อง เหยียดงองอเหยียดนะครับเส้นเอ็นจะมีการเคลื่อนที่ไปไปมามาอยู่ภายในปลอกหุ้มเอ็น คราวนี้มันเปลี่ยนเป็นไซส์ S มันก็เลยไปมาไม่คล่อง
อืม
เลื่อนไปเลื่อนมาไม่คล่อง นิ้วก็จึงเกิดอาการล็อกขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเมื่อล็อกเต็มที่โรคมันก็พัฒนาไปถึงจุดหนึ่งนะครับ มันจะล็อกโดยที่ลักษณะพิเศษนะครับท่านฟังครับ กำได้ แต่ตอนเหยียดออกไปเนี่ยครับ นิ้วที่เป็นโรคเนี่ยมันจะไม่เหยียดออกได้หรอก มันจะติดอยู่
อืม ครับ
เหยียดออกไม่ออก เพื่อนๆนิ้วอื่นๆข้างๆเคียงเขาเหยียดออกไปตรงแล้ว แต่นิ้วนี้สมมติเต็มที่นิ้วกลางนิ้วกลางมันจะไม่ยอมออกไป มันจะงออยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ต้องหาอะไรมาง้างมันถึงออกได้ จะดังเสียงดังกึก
อ้อ
แล้วก็เหยียดได้เต็มที่
แสดงว่านี่คือคีย์สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหาคนที่เป็นนิ้วล็อกจริง ๆ ได้เนี่ยนะครับ ลองเข้าไปสอบถามพูดคุยดู บอกว่าขอดูหน่อยซิมันล็อกยังไง สิ่งที่เราจะได้ค้นพบนั่นก็คือสามารถกำมือได้
กำได้
กำเข้ามานี่ไม่มีปัญหาเลย กำได้เสมอ แต่ตอน
ทุกนิ้วกำได้หมดอืม
อา เอาออก ไอ้นิ้วที่มันล็อกเนี่ยมันไม่ออกด้วย
จะติดอยู่
มันต้องเอามืออีกข้างหนึ่งมาช่วยเอาออก
ครับ ง้างอืมอืม
ช่วยง้างออกอย่างที่คุณพ่อบอกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคีย์สำคัญ คีย์หลักของนิ้วล็อก เอาล่ะครับ เรารู้กันแล้ว ใน อ่า เนื้อในของนิ้วของเราเนี่ย มีเจ้าปลอกหุ้มเอ็นอยู่ ซึ่งยิ่งใช้ยิ่งอักเสบ ยิ่งอักเสบก็ยิ่งใช้ ใช้ต่อ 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 จนอักเสบมากถึงจุดหนึ่ง เคาะระฆังเป้ง ๆ จะล็อกแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกำมือได้ แต่เวลาเอาออกไอ้นิ้วที่ล็อกมันไม่ออก ต้องง้างออกให้ วิธีแก้ครับคุณพ่อทำยังไงดีครับ?
มีวิธีการรักษาอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเมื่อเป็นน้อยๆ ยังล็อกไม่เต็มที่เพียงแค่ฝืดๆนะครับท่านฟัง คนเราจะสังเกตตัวเองนะครับว่าเอ้ยมันแค่กำได้แล้วแต่ตอนเหยียดออกมันฝืดๆฮะ มันไม่ออกไปบื้อเต็มที่ไม่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
อืม
ระยะนี้ครับระยะที่สามารถจะรักษาด้วยวิธีการธรรมดาได้
ครับ
แช่น้ำอุ่นเวลาสักสามครั้งครั้งละประมาณสักยี่สิบนาที
เช้ากลางวันเย็น
เอาน้ำอุ่น
อา
อ่าน้ำอุ่นใส่กะละมังเล็กๆที่บ้านแล้วก็แช่ ลองแช่ไปสักพักก็กำช้าๆเหยียดช้าๆใต้น้ำอุ่น ผลตามมาคือปลอกหุ้มเอ็นมันจะถูกความร้อนจากการแช่น้ำเนี่ยครับขยายตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับแทนที่จะกลับไปเป็นไซส์ที่เล็กลงกลายเป็นไซส์ที่คืนกลับสภาพเป็นไซส์ L เหมือนเดิม
อืม
มันก็จะคล่องตัว การแช่น้ำอุ่นเสร็จแล้วก็จะทายาที่นิ้วนะครับทาเป็นยาเย็นที่มี เอ็นเซดร่วมด้วยก็จะช่วยทำให้อาการอักเสบเหล่านี้มันคลี่คลายลงไป ข้อสองคือ ชะลอการใช้นิ้วลงให้มันเบางานลงให้มันได้พักผ่อนบ้าง
อืม ครับ
อีกสักพักหนึ่งอาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายหายไป อันนี้คือปริมาณที่เป็นน้อยๆแค่ฝืดๆ ต่อไปนะครับถ้าเกิดมีการล็อกเริ่มมีการติดดังกึก กักยังยังเหยียดเองได้อยู่ ท่านสามารถจะลองวิธีนี้ไม่ต้องที่ไม่ต้องง้างนะครับไม่ต้องเอานิ้วมาง้างข้างหนึ่งหนึ่งข้าง ท่านลองแช่น้ำอุ่นดูแล้วทายาดูสักพักหนึ่งก็ได้นะครับ สองสาม สัปดาห์ ก็จะเห็นแล้วว่าได้ผลดีแค่ไหนถ้าได้ผลดีทุกอย่างก็จะสบายในการจบการรักษาระดับนี้แช่น้ำอุ่นบวกทายาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าท่านทำแล้ว ตอนเหยียดมันไม่ออกค้างอยู่แล้วต้องเอานิ้วอีกมืออีกข้างนึงมาเข้าช่วยง้าง กรณีแบบนี้ครับ คิดว่าต้องต้องใช้วิธีการอื่นช่วยเช่น มันมีแล้วแต่ความเชี่ยวชาญของคุณหมอผู้รักษานะครับบางท่านก็ใช้วิธีการสะกิด ไม่ได้เปิดผิวหนังเป็นแผล จะใช้เครื่องมือ แทงเข้าไปแล้วก็เป็นสะกิดให้ปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยมันเปิดจากกัน
ครับ
หรือใช้วิธีการผ่าเล็กๆขนาดสักครึ่งเซน
อืม นิดเดียว นิดเดียว
อ่าแผลเปิดที่ฝ่ามือเนี่ยครับเป็นแผลเล็กๆนิ้วไหนนิ้วไหนก็นิ้วไหนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปจัดการใช้เครื่องมือทางการผ่าตัดเนี่ยช่วยกันเปิดเอาปลอกหุ้มเอ็นให้มันขยายกว้างออกไม่ให้มันรัด ไม่ให้มันรัดตัวเข้ามา การล็อกก็จะคลายออกแล้วก็ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดี ผ่าตัดเนี่ยครับไม่ถือว่าการผ่าตัดใหญ่หรอกครับเป็นผ่าตัดขนาดเล็กถึงประถึงกลางๆใช้ยาชาช่วยไม่ต้องดมยาสลบก็จะทำให้การทำนั้นง่าย หายแล้วท่าน ผ่าตัดเสร็จแล้วสักพักหนึ่งคุณก็กลับบ้านได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็สบายมากเป็นการรักษาที่ได้ผลดีครับได้ผลดีมากแล้วก็ทำให้อาการต่างๆนั้นคลี่คลายอย่างสบายเลยนะครับ ใช้งานได้กลับเป็นปกติได้อันนี้คือตัวที่รักษาสรุปของนิ้วล็อกนะครับ
โอเคครับ นิ้วล็อกภาคพิสดารประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะฮะ นี่คือการสรุปครับทั้งหมดการเกิดเหตุของนิ้วล็อกมันมีขั้นตอนการพัฒนาอย่างไรรวมถึงวิธีการดูแลรักษาด้วย อย่าปล่อยให้ไปถึงจุดที่ง้างไม่ออกกันเลยทีเดียวก็แล้วกัน เราสามารถใช้น้ำอุ่น ถ้าเกิดว่าจุ่มมือลงไปอยู่ที่ทำงานอาจจะไม่สะดวก อาจจะมีการ อ่า นอกคำครูนิดนึง adapt คำที่คุณหมอปัญญาแนะนำ ก๊อฟเคยเห็น เอาน้ำอุ่นใส่แก้วน้ำแก้วกาแฟแล้วก็นั่งกำ อันนี้ก็พอช่วยได้เหมือนกันนะครับ ลองปรับใช้ดูครับ
ครับ
แล้ว อ่า นิ้วล็อกเราก็จะห่างไกลจากมันปลอดภัยจากมันไปในตัวนะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของนิ้วล็อกในวันนี้ครับ ติดตามต่อไปว่าเราสองพ่อลูกมีอะไรมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ